น้ำผึ้งนะคะ เตรียม
บ่รู้เลย
เครื่องเสียงกับไมค์
พี่มาพี่นะ
อันนี้เนี่ยของบ่าวเอกก็ผู้ไทยดำเลยนะ
ครับ
สี่หมื่น
ครับ
สี่หมื่นบาทโอ้กี่
สี่หมื่นกีบ
อ่ะ อ๋อ
นี่ สถานที่ของเราเสร็จแล้ว สวยงามมาก
น้องๆไปไปยืนเลยลูกไปยืนเลย ลองดู ลองดูว่า เอาคนที่ คนที่สูงเออคนที่ต่ำเตี้ยที่สุดยืนบนคาถนา เออผู้ไหนที่เตี้ยสุด ยืนแบบนี้นะครับ ยืนแบบนี้เรียงแถวแบบนี้ อ่าแบบนี้ เอาผู้ไหนที่ผู้ไหนที่โตต่ำที่สุดยืนนั่นยืนนั่น อ่ายืนแบบนี้หันหน้าพี่
เอาแว่นพี่ไอ้ล่ะ
ยืนเลื่อนแถวเลื่อนแถว
พ่อไหนอ่ะ
ดูปากน้อง ไง
อ่า เป็นนอนไหน
นี่
เพลงยังบ่ดิเพลงยัง
ตอนนั้นภาวะรักค่ะ
โอ้
ตอนนั้นภาวะรัก
กำกับของเรา
ผมยังไงครับเดี๋ยวผมยังไปบอก
เออ
ยืนแค่กันเลยนะครับถ้า
นั่นแหละนั่นแหละให้ขึ้นพัฒนาคนหนึ่งคนนี้ขึ้นไป
เดินขึ้นเลย
เออนั่นแหละ อยู่อยู่แถวแห่นี่กัน
เมื่อกี้บอกเพิ่นยางมาพี่เขาห้องเบิร์เลยกันเลยครับ เดี๋ยวหนา
เดินขึ้นมาเลยเดินหน้าขึ้นมา
เพราะว่าแบ็คเก่าคือแบ็คเก่า
เดินหน้า
ยางมาเลยครับ
เอาเป็นย่าง
เอ้ยชิลม
ส่วนยอง
มันก็จะเป็นต้องไกลอันนั้นกันเลยครับ
โอ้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  เตรียมนะคะ
มาแล้วครับ
มีจิ๊บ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 เจี๊ยบ ช่วยด้วย
กันเลยครับเปิดเพลง
โอ้ระวังระวัง
อันนี้รู้สึกว่าสมองที่เสื่อมแล้ว
เจ็บอันหนักเหรอ
ดูให้น้องหน่อยสิ อ๋อ มันเจ็บ อ๋อ
อ๋ออันนี้ปลั๊ก
เอานะ ท่านขุนเลี่ยมครับถอยนิดนึงลูกมาถอยมาก่อนทีนี้
กิ๊บหรือเปล่าคะ หรือว่าไอ้
จะลองซ้อม
ไอ้ไอ้ที่เสียบเสียบใหญ่มันใช่ไหม
ซ้อมแบบจริงเลยนะ เอาซ้อมแบบจริงเลยนะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรใส่ไปเลยใครคิดท่าไหนได้บวกไปเลย เออ อยู่กลางครับเลย เอาเลยนะ ได้ปะ อ่าถ้าได้ก็เอาเลยนะจะนับนะ อ่าจะนับนะนับแล้วนะ
ลองลงกันเลย
มันแปลกๆมันร้อน อ่ามันบอกกลาง
ไม่ได้
เป็นไงมันไม่อยู่กลางหรือว่าเราเฉียงแบบนี้เอง เราเราเฉียงแบบนี้
<laughs> อุ่มเอาเลย
เออ
ฮะ
พี่ดาบอกว่าพี่ไอ้นักประดิษฐ์โอ้
เก่งว่าทำก็ได้ค่ะนั่ง
แม่ลูก แม่ก็สวยลูกก็สวย
ลูกสาวล่ะแม่เจี๊ยบ
สาวหลาผู้งามเนาะ
เจ็บหัวแม่เราบอกว่าอดทนเอาอดทนเอา
ลูกสาวหลาผู้งามคัก
ลูกสาวหลาพี่ลูกสาว
อันอันก่อนอันที่มันอยู่ในก่อนขี้ควายมันดึงหัว
ห่วยใช่ใช่มันมันเป็นไอ้ที่ฟันเหล็กฟันตรงตรงมันหลุดตรงนี้มันจะเสียบเข้าไป
ถ้าดองก็สิแพงเนาะลูกสาวหลานี่เนาะ
ถ้ามันไม่เสียบมันจะไม่อยู่ไง
ไปเอาหมามาเล่น
อ๋ออันนั้น กองเชียร์นะคะ
ตายก้อนดอก
มาดูน้องธิดานาวทั้งแม่เฒ่า ทั้งไทบ้าน ยิ้มเปยเปยแม่เฒ่า
จากกันวันออกพรรษาถึงเหตุมันตราน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี
ผิดถูกไม่เป็นไรขอรอยยิ้มนะ
คอยละคอยอายทั้งปี ไหนว่าฮักน้องคนดีเป็นหยังบ่มีจอมา จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเข้าไปกอทม ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน คงบ่คิดพอบ่ฮึดบ่ฮอใช่ไหมพอคนใจหิน เจอดาวฟ้าตัวอายคงลืมดอกดิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวิน ถึงตายแดดินคงสิไม่มามอง อายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วก็หันตาเจ้ามาละได้งานทำยุ่งต้องลืมน้องผู้อยู่คอยเจ้าแม่นเว้าสู่ไฟหัวอกพังดังปอก ดังปอกหัวอกพังดังปอก ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกเก่ากายอยู่กลุ่มความสุขเหลือล้นหาหมุนแต่ผู้สาวน้องแต่ข้าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นลอยใช้พื้นหินสาวกาลสินธุ์หมดหวังแล้ว
ครับพิจารณาอยู่ครับ มันบ่เป๊ะถ้าบ่เป๊ะเอาเอา
อ่าเดี๋ยวก่อน
เราเราเลือกเป็นคู่ก็ได้ครับ
อ่า
สมมติ
มันจะเป็นอย่างนี้เอง
เป๊ะต้องต้องจับบังคับใส่ก็ได้ครับแบบสลับเอาเรียกก็ท่อนท่อนก็ได้ครับ
อ่าเลือกเอาทีละท่อน
ถ้ามันเยอะ มันมันดูพะวงอยู่ครับ
อืม
มันมันจะไม่ชัดเอาเอาคนที่เป๊ะอะ
อืม
แล้วก็เออให้เขาเจ้ากันเอาบางท่าที่เขาเจ้าเป๊ะครับ
อ่า
ถ้าไป แบบนี้บ่ได้เลยครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับแต่มัน บ่บ่บ่ได้นะครับ
แล้วก็พอเพียงเนาะ
ครับ เป๊ะเป๊ะหมดแต่แต่มันอีกจุดหนึ่งมัน มันจะเป็นเป้าสายตาเลยถ้าเป๊ะทั้งสี่อีกคนหนึ่งที่ไม่เป๊ะมันอาจจะเอ้ยคนนี้เอาวงไว้ครับ
อืมอืม
เอาคนที่กันกันกันนะครับ
อืม
สลับออกสมมติว่าสองคนยังไม่เป๊ะเราเราเอาเอาท่าตรงที่เขาถนัดแล้วก็ตัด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 ชื่อนะ
อืม อ่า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 
ประมาณนั้นครับคิดว่า
นี่แหละอ่ากำลังมาที่ว่านั่นแหละ
คิดว่า
เอา
ครับในในมุมมอง
นอนคือ
อ่า มันจะประมาณนั้น
มันขี้เงา
เอาเอาอย่างนี้ เอาเอาแต่ละท่อนเนี่ยใครถนัดท่อนไหนคิดว่าเอาให้เลือกเอาแต่ละท่อน เพลงมันมีอยู่มันมีอย่างท่อนมาช่วงท่อนลำเนี่ยช่วงท่อนลำเนี่ยเป็นให้เป็นฟ้อนอีหลีได้ไหมบ่ แบบท่อนลำอ้ายคงนี้เจ้าของแล้วเนี่ยคือช่วงฟ้อนเนี่ยให้เป็นฟ้อนไปเลยได้ไหม เอาแบบว่าผู้ใดที่เก่งที่สุด
ถ้าถ้าผมคิดนะ
ไปไปแล้วธิดา
ประมาณนั้นแหละครับ เดาที่ซื้อที่เนี่ย
ยืดออกนะยืดออกนะ เออเด้อมันหลวมเหรอ
กับปลอม
เจี๊ยบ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 รักเขาหินอยู่ใช่ไหม
รัดอะไรเหรอลูก
อันนี้มันหลวม
อันไหน
เอาเข็มกัด
ไม่เป็นไร
มันเข้ากันนี่บอกกับสุด สุดกับคน เอาไม่เป็นไรรวมไว้ก่อน
รู้ไหมครับ
อันนี้ไล่ประเทศเราอยู่เนาะ
ได้เนาะเป็นยังบ่ได้ได้ เขาก็ตัดนางเอกเด่นเลยไง เก่งคนนี้เนาะ ศิลปินเราเด่นขึ้นไง
ก็เปลี่ยนชุดเหรอ
เปลี่ยนชุดเสื้อปุ๋ยไหม
เอาเอาเอาดิ
ถ้าถ้าสมมติอย่างนี้เอง เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ขึ้นมานี้
อยากไม่
ถ้าแบบนี้
ใกล้อีก ดาบต้องเด่นก่อนไง
ถ้าเราเฉียงอาจจะ
แบบนี้
อาจจะเออตรงนี้อาจจะ
โอเคจะประมาณกระดิ่งกำลังดี
แล้วว่ายังไงครับ เอาลองลองลองดู
อ่าที่ดีที่สุดเอาเอาไม้ไผ่ออกนะไม้ไผ่ออกก่อน เอาไม้ไผ่ออก
ผมว่ายัง
บอกว่าผู้เจ้าอย่าไปเฮ็ดนี่ล่ะ ผู้เจ้ายืนที่ของผู้เจ้าไป
ลบลบก็ได้
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดยังไงกันขี้ข้านทัก เอาออกเลยออกเลยออกไปได้เลย
ขยับแห้ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่าทุกอย่างพร้อมนะครับ นักร้องพร้อม
โอ้โอ้โอ้
แดนเซอร์พร้อม
เบิ้งกล้องเบิ้งกล้อง
สาวพร้อมนะครับนับนะครับสามสอง action
ไปเลย ไปเลย
ไปเลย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 ใครแม่นไปไหนไปเลย ไม่ต้องดูไปเลยใครแม่นตัวไหนไปเลย
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ฟอนฟอน เออ มืออย่าตกมืออย่าตก มอง
จากกัน
มืออย่าตกมืออย่าตก มองกล้องมองกล้องมือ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 เจ้านั่น
คอยละคอยอายทั้งปี
มือเจ้ามือเจ้า
คอยละคอยอาย
ไปเลยไปเลย
ไหนว่าฮักน้องคนดี
มองกล้องก็ได้มองกล้องนำให้ดี
จากกัน
โอ้บนห้องกล้องบ่
น้ำตาไหลริน
มอง
ไปกอด
มองกล้องเดียวมองกล้องเดียว มองอายนี่มองมองนี่ แนมมาทางพี่
ไปละไปแล้วให้รอ
อย่ามองกล้องเดียวเด้อกล้องนี้
ให้อายไปกิน
มืออย่าตกนะมืออย่าตก
บ่คิดพอ บ่คิดบ่งอใช่ไหมก็คนใจหิน เจอดาวฟ้าตัวไอายคงลืมดอกดิน สุอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุอุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายแดนคงสิมา
หมาก็อยากเข้ากล้องมาเนี่ย
คอยจังเป็นเบา ถูกไว้หัวอกพังดังปอง ดังปองหัวอกพังดัง
พี่ดาวอยากหัวคน
ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน
ไปไหน
ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโกบอกกายอยู่กรุงความสุขเหลือล้นหาหมุนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำตาหล่นลอยใช้คืนถิ่นสาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว
กางแขนออกเยอะๆนะ ฟ้อนกางแขนนะ สวย
อายคงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วก็หันตาเจ้ามาลำแต่งานทำผู้ผู้คงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาถูกปล่อยหัวอกพังดังปอก ดังปอกหัวอกพังดังปอก ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปกินหมูแฮมสุกี้ ไปมีคนโกบอกกาย อยู่กรุงความสุขเหลือล้น หาหมุนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำตาหล่นลอยใช้คืนถิ่น สาวกาฬสินธุ์หมดหวังแล้ว